ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้มีปรากฏอยู่ในโลกสามจำพวกเป็นไฉนคือหนึ่งบุคคลที่ไม่ควรเสพไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้มีอยู่สองบุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้มีอยู่สามบุคคลที่จะต้องสักการะเคารพแล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้มีอยู่ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลที่ไม่ควรเสพไม่ควรคบ ไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้เป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเลวโดยศีลสมาธิ ปัญญาบุคคลเห็นปานนี้ไม่ควรเสพไม่ควรคบไม่ควรเข้าไปนั่งใกล้นอกจากจะเอ็นดูอนุเคราะห์กันดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลที่ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้เป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นคนเช่นเดียวกับตนโดยศีลสมาธิปัญญาบุคคลเห็นปานนี้ควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะการสนทนา ปรารภศีลจักมีแก่พวกเราซึ่งเป็นคนเสมอกันโดยศีลด้วยการสนทนาของเรานั้นจักเป็นถ้อยคำเป็นไปด้วยและจักเป็นความสำราญของเราด้วยการสนทนาปรารภสมาธิจะมีแก่พวกเราซึ่งเป็นคนเสมอกันโดยสมาธิด้วยการสนทนาของเรานั้นจะเป็นถ้อยคำเป็นไปด้วยและจะเป็นความสำราญของเราด้วยการสนทนาปรารภปัญญาจะมีแก่เราซึ่งเป็นคนเสมอกันโดยปัญญาด้วยการสนทนาของเรานั้นจะเป็นถ้อยคำเป็นไปด้วยและจะเป็นความสำราญของเราด้วยฉะนั้นบุคคลเห็นปานนี้จึงควรเสพควรคบควรเข้าไปนั่งใกล้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็บุคคลที่จะต้องสักการะเคารพแล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้เป็นไฉนบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นผู้ยิ่งโดยศีลสมาธิปัญญาบุคคลเห็นปานนี้จักต้องสักการะเคารพแล้วจึงเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะอาการเช่นนี้จะบำเพ็ญศีลขันธ์ที่ยังไม่สมบูรณ์ให้สมบูรณ์หรือจะอนุเคราะห์ศีลขันธ์ที่บริบูรณ์ด้วยปัญญาในที่นั้นๆจะบำเพ็ญสมาธิขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือจะอนุเคราะห์สมาธิขันธ์บริบูรณ์ด้วยปัญญาในที่นั้นๆจักบำเพ็ญปัญญาขันธ์ที่ยังไม่บริบูรณ์ให้บริบูรณ์หรือจักอนุเคราะห์ปัญญาขันธ์ที่บริบูรณ์ด้วยปัญญาในที่นั้นๆฉะนั้นบุคคลเห็นปานนี้จึงควรสักการะเคารพแล้วเสพคบหาเข้าไปนั่งใกล้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบุคคลสามจำพวกนี้แลมีปรากฏอยู่ในโลกครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคผู้สุคตพระศาสดาตรัสไวยากรณภาสิทธินี้จบลงแล้วจึงได้ตรัสคาถาประพันธ์ต่อไปอีกว่าบุรุษคบคนเลวย่อมเลวลงคบคนที่เสมอกันย่อมไม่เสื่อมในการไหนๆคบคนที่สูงกว่าย่อมพลันเด่นขึ้นฉะนั้นจึงควรคบคนที่สูงกว่าตนดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่20พระสุตตันตปิฎกเล่มที่12อังคุตตรนิกายเอกทุกกติกนิบาตเสวิสูตร